ฉันเป็นดอกไม้ ชื่อวงไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ บางทีก็ใช้คาราวาน บางทีก็ใช้หงาคาราวาน ไม่ต้องไปท้วงติงอะไร แล้วแต่จะเรียก สุรชัย จันทิมาธร หรือหงาคาราวาน กล่าวถึงนามที่ใช้ในการตระเวนแสดงดนตรีในขณะนี้ ส่วนใหญ่ เกิดขึ้นตามต่างจังหวัด ตั้งแต่ตัวเมืองยันกิ่งอำเภอ เลยลามไปยังหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือน สุรชัยตะลอนจนทั่วกับดนตรีของเขาเหมือนวันวาน วันที่ยังไม่มีใครรู้ว่าเสียงเพลงเหล่านั้นจะทำให้เขากับคาราวานถูกปัจจุบันกาลยกให้เป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิต ผมไม่ได้ไปยึดถือมันเท่าไหร่ แต่มีคำว่าอาจารย์ใหญ่ แต่ฟังดูมันเหมือนที่นักเรียนแพทย์เขาไปผ่าศพ ฟังแล้วสยอง สุรชัยกล่าวและหัวเราะ ก่อนจะพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่คำนี้มันทำให้ผมนึกถึงพ่อตัวเองนะ พ่อผมเอง พ่อผมตายไปนานแล้ว ถ้าอยู่ก็แปดสิบเก้าสิบแล้ว คนก็เรียกพ่อว่าอาจารย์ใหญ่ตลอด ก็คิดว่าเราเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเรียกนะ อาจเป็นพวกแอดบาว ยืนยงโอภากุล พอมันเรียกเลยมีคนเรียกตาม เขาให้เกียรติมาก็ไม่ปฏิเสธรับเกียรตินั้น แต่อย่าหลงไหลกับเกียรตินั้น คืออย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นอาจารย์ใหญ่ เพราะถ้าเมื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ต้องสอนให้คนมันดีเท่าที่จะทำได้ อย่าไปสอนให้คนทำอะไรไม่ดีก็แล้วกัน สุรชัยบอกและหัวเราะอีกครั้ง ด้วยฉายาหรือคำขยายความใดที่ถูกมอบมา คงไม่มีใครปฏิเสธทักท้วง หากใครคนนั้นคิดจะหาต้นตอของบทเพลงเพื่อชีวิต หรือวงเพื่อชีวิต สุรชัยกับคาราวานเป็นแนวหน้ากล้าตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องเล่าจากวันนั้นเป็นประสบการณ์อันมีค่า แต่เขาบอกเป็นเรื่องซ้ำซากเล่ากันมาหลายครั้ง มีหนังสือตีพิมพ์กันไปหลายเล่ม แต่เมื่อถูกถามโดยเด็กรุ่นหลัง เขาก็ไม่รังเกียจจะเล่าให้ฟังอีกครั้งอย่างออกรส สุรชัยเดินทางจากอีสานบ้านเกิด มุ่งสู่เมืองหลวงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี เพื่อสอบเข้าโรงเรียนช่างศิลป์ แต่สองปีผ่านเวียนไปสอบเข้าซ้ำอีก ยังไม่ได้เรียนดังใจหวัง สุรชัยจึงไปเรียนการช่างนนท์อยู่พักหนึ่ง ครอบครัวที่มีบิดาเป็นครูใหญ่โรงเรียนภูธร ไม่สามารถส่งเสียลูกเรียนกรุงเทพได้สะดวกนัก สุรชัยแบ่งเบาภาระที่บ้านด้วยการเขียนเรื่องสั้น ภาพประกอบ หรือเขียนการ์ตูนหาเลี้ยงชีพในเมืองหลวง จนกระทั่งสอบช่างศิลป์ได้ในที่สุด แต่เรียนไปได้สองปีก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อ เพราะราคาค่าสีวินเซอร์แพงเหลือหลาย สุรชัยจึงหันหลังให้การเรียนศิลปะและมุ่งหน้าสู่ถนนนักเขียนที่เขาใฝ่ฝัน ประสบการณ์จริงมีค่าเทียมการศึกษา เขาคลุกคลีกับนักเขียนเพื่อนหนุ่มสาวในยุคนั้น อย่างสุวรรณี สุคนธา สุจิตต์ วงษ์เทศ ขรรค์ชัย บุญปาน ณรงค์ จันทร์เรือง และอื่นๆอีกมากมาย และต่อมาก็ได้ไปร่วมกับชมรมพระจันทร์เสี้ยว ที่มีสุชาติ สวัสดิ์ศรี และวิทยากรเชียงกูล เป็นแกนนำ ก่อนจะได้จับกีตาร์เป็นครั้งแรก โดยมีมโนภาส นวรังสี หัดให้ หัดให้เล่นจนเป็น และสุรชัยก็หลงใหล บ๊อบดีแลน ไซมอน แอนด์การ์ฟังเกล กับเพลงโฟล์กในยุคแสวงหาเรื่อยมา เขาเล่นเพลงเหล่านั้นจนขึ้นใจ และได้เพื่อนร่วมบรรเลงต่อมาอีกหลายคน บทเพลงแรกจึงก่อเกิดขึ้น จากการต่อเพลงกันในวันหนึ่ง Master of War ของบ๊อบดีแลน กลายมาเป็นคนกับควาย ด้วยเสียงไวโอลินและเนื้อร้องของสมคิด สงสิงห์ ก่อนเหตุวันวิปโยค สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดเวทีปราศรัยต่อต้านอำนาจรัฐขึ้นบ่อยครั้ง โดยนิสิตนักศึกษาในขณะเดียวกัน สุรชัยถูกเพื่อนยุให้ลองตั้งวงขึ้นมา เขาจึงไปตามวีรศักดิ์สุนทรศรีมาร่วมอีกแรง และขึ้นแสดงให้กับขบวนการนักศึกษาครั้งแรกในงาน มหกรรมเพลงเพื่อชีวิตในนามทอเสนและสัญจร อันเป็นนามปากกาของสุรชัยและวีรศักดิ์ตามลำดับ หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา เหมือนเป็นชัยชนะของประชาชนชั่วยามขณะนั้น ศูนย์นิสิตนักศึกษาออกเผยแพร่ประชาธิปไตยไปตามต่างจังหวัด ทอเสนกับสัญจรติดตามขับกล่อมบทเพลง และเมื่อไปเยือนโคราชก็ได้พบกับทองกรานธานาและมงคลอุทก สองนักศึกษาศิลปะวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งคู่ร้องเล่นกันในวงชื่อบังคลาเทศแบนด์ ทั้งสี่คนร่วมกันบรรเลงเพลงในทางเดียวกัน จากนั้นสองนักศึกษาตัดสินใจไม่เรียนต่อ พู่กันก็ถูกวางลง เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นถูกหยิบขึ้นประกอบกันเข้า ทั้งหมดออกร่อนเร่ร้องบรรเลงทุกแห่ง เท่าที่สองเท้าจะแบกน้ำหนักกับเครื่องไปถึง คาราวานถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงนั้นนั่นเอง ช่วงนั้นมันไม่มีความกลัวเลย เพราะมันผ่านเหตุการณ์เดือนตุลามาแล้ว มันก็ต้องมีความฮึกเหิมลำพองใจ แต่ก็ไม่ได้หลงตัวเองนะ ก็ระวังอยู่ แต่การเคลื่อนไหว อิทธิพลความคิดแบบใหม่มีเยอะ สังคมเริ่มเปลี่ยน ขบวนการนักศึกษามีความหมายมาก ไปไหนกันเป็นขบวนการนักศึกษา เขาก็เกรงใจ โรงแรมก็ต้อนรับ ชาวบ้านก็ยินดี พวกผู้ว่าก็เกรงใจ ลักษณะการเคลื่อนไหวมันเลยสบาย มันมีเสียงขานรับ สุรชัยเล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาสั้นๆ ไม่กี่ปีที่มีความคิดใหม่กับเก่า รัฐกับประชาชน นายทุนกับผู้ใช้แรงงาน หรือกระทั่งคนหนุ่มสาวด้วยกันเอง สร้างช่องว่างเป็นจุดอ่อนให้เกิดเหตุอัปยศ ขวาพิพาทซ้าย ขึ้นในวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า คาราวานเหมือนกับหนุ่มสาวในยุคนั้นอีกมากมาย ที่ต้องเตลิดหนีไปให้ไกล ทั้งหมดต้องระเห็จเข้าป่าในคืนนั้นเอง ส่วนตัวผมไม่ได้มีอคติกับการเข้าป่า ผมเข้าป่าโดยที่อยากเข้าเหมือนกัน มีความพร้อมทางใจที่จะเข้า เลยไม่รู้สึกขัดแย้งกับสิ่งที่ได้รับจากป่าเท่าไหร่นัก แต่ความขัดแย้งในป่ามันรุนแรงพอสมควร เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อนักศึกษา คือบางคนอาจจะรับตรงนั้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องชนชั้น เข้าไปในป่า ความเป็นคอมมิวนิสต์ ความเป็นขบวนการคอม มันเยอะ มันมีองค์กร มันมีทหาร มีวินัย ระเบียบมากมาย คนเสรีอย่างเรา มันรับไม่ได้ตรงนั้น แต่ผมกลับไม่ค่อยมีปัญหา ผมทนได้ ทั้งที่ก็ไม่ค่อยชอบบางอัน แต่ก็ทนได้ คล้ายกับทนเพื่อเรียนรู้ เรามาอยู่ในภาวะแบบนี้ ก็ลองเรียนรู้กับเขาดู ผมทำความรู้สึกแบบนี้ เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ผมรู้สึกการเข้าป่าเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ในชีวิต และเป็นตาย ห้าสิบห้าสิบ อยู่แล้ว มันเท่ากัน ไม่มีความรู้สึกว่าจะมีชีวิตกลับมา แต่สุรชัยก็หวนคืนสู่เมืองหลวงอีกครั้ง เมื่อทางการปราบปราม ผกค.อย่างหนัก เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สุรชัยออกมาจากป่าพร้อมกับทองกราน เดินข้ามเขาฝ่ามาลาเรียมากว่า สิบ วัน คาราวานจึงได้รวมตัวกันครบอีกครั้ง คอนเสิร์ตยูนิเซฟในอีกสองเดือนถัดมา บทเพลงคืนรังถูกขับขานขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนั้น ราวเป็นหลักเขตบอกจุดกำเนิดใหม่ของคาราวาน จากเคยเป็นวงเพื่อประชาชนผู้ถูกกดขี่ บทเพลงของพวกเขาหาฟังกันได้ แต่ห้ามเวทีปราศรัยหรือแหล่งซื้อขายเป็นเฉพาะเท่านั้น ในธุรกิจเพลงยุคใหม่ซึ่งกำลังเติบโตขึ้นมา พร้อมกับการคืนรังอีกหนของคาราวาน บทเพลงเพื่อคนด้อยโอกาสในเวลานั้น กลับมาเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจ Tape เพลง ตอนแรกนอกจากชุดแสดงสด แล้วมันก็มีชุดบ้านนาสะเทือน ก็ตั้งต้นว่าจะทำยังไง เพราะบริษัท Tape ก็มาสนใจ เพราะคาสเซ็ตคอนเสิร์ต for UNICEF มันขายดี แกรมมี่ก็เพิ่งมาเกิด มี อี เอ็ม ไอ มันเริ่มมีธุรกิจวงการ Tape เข้ามา บริษัทเรคคอร์ด ทั้งต่างประเทศและไทย ช่องทางทำมาหากินกว้างขึ้นกว่าเดิม เราก็เอาเพลงเก่าๆเข้ามา กับเพลงแต่งใหม่เพิ่ม เพราะเพลงเก่าที่เราทำไป มันไม่เป็นธุรกิจเท่าไหร่นัก ทั้งที่ได้ยินว่ามันขายดี แต่มันไม่ส่งปลายทางธุรกิจแก่เราเลย เพราะฉะนั้น Tape คาราวานชุดแรกเลยขายดีมาก อเมริกันอันตรายก็ขายดี แต่เราไม่ได้เงินเลย ช่วงนั้นเราก็เข้าป่า คนที่ขายเขาก็ไม่ได้เอาเงินมาให้เรา มันเป็นอะไรที่ขายดีแต่เงินไม่ได้ สุรชัยเล่าและหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะจบเรื่องราวอดีตน่าเบื่ออย่างที่เขาบอกไว้แค่นั้น ทุกวันนี้คาราวานรวมตัวกันอย่างหลวมๆ จะมีเหนียวแน่นคู่กับเขาคือทองกาญ ธานา ทั้งสองคนยังคงตระเวนแสดงไปทั่วทุกหัวตำบล แต่ผู้ชมก็เปลี่ยนแปลงไปมากจากครั้งเริ่มต้น จะเอาเด็กวัยรุ่นมากรี๊ดกรี๊ดคงไม่มี มันไม่มีอยู่แล้ว แล้วผมก็ตีสัจธรรมตรงนี้ได้แตกอยู่ ผมไม่แคร์ว่าไปเล่นตรงไหนจะต้องมีอะไรฮือฮามากรี๊ด มันไม่จำเป็น เรามีคอนเสิร์ต มีคนซื้อเราฟังเรา แล้วเป็นแฟนเพลงที่ดี ผมไม่ชอบแฟนเพลงที่เข้ามาแล้วมีเรื่อง แล้วมาตีความหมายของคอนเสิร์ตผิดไป เพลงเราไม่ได้ทำให้เหิมหาญอะไรนักหนา ไม่ต้องมาถือหัวควาย ถ้าเป็นแบบนั้นผมรู้สึกเซ็ง แล้วคาดการณ์ไม่เคยผิด มันตีกันทุกที สุรชัยบอกและยิ้ม เป็นธรรมดาของสังคมที่ผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงมามาก ทั้งในแง่วัฒนธรรมและการเมือง ซึ่งคาราวานเป็นผู้สังเกตการณ์ คอยแสดงความรู้สึกผ่านบทเพลงมาแล้วมากมาย แต่ในวันที่เพลงเพื่อชีวิตไม่ใช่กระแสหลักอย่างปัจจุบัน แถมยังเหมือนจะเงียบเสียงลงไปจากเดิม ห่างไกลจากทั้งความสำเร็จที่คาราวานเคยถากทาง หรือวันที่คาราบาวมาขยายให้กว้างขึ้น แต่สุรชัยไม่คิดว่านี่คือจุดจบ หรือเพลงเพื่อชีวิตกำลังใกล้จะตาย ก็เจ็บปวดกับคำนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วไม่เห็นด้วย เพราะผมคลุกคลีทำงานกับแวดวงนี้ ผมถือว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว คำว่าตายไปแล้ว อาจเป็นมุมมองของใครบางคน ของนักวิจารณ์ หรือของใครที่เขาเป็นนักสังเกตการณ์สังคม แต่ตัวบทเพลง มันหยั่งรากลึกลงไปแล้ว ผมพิสูจน์ได้จากการที่มีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้ แล้วยังต้องอาศัยเพลงเพื่อชีวิต เข้ามาหากิน ก็ยังมีรากมีเหง้า ผมยังไปตามหมู่บ้านได้ ไปตามอำเภอได้ทุกวันนี้ เพราะเพลงเพื่อชีวิต บางคนพาพ่อแม่เอาเสื่อมาปูนั่งดู รู้จักเพลงจิตรภูมิศักดิ์ รู้จักหมดเลย อยากเจอตัวมานานแล้ว แต่เขาอยู่อำเภอเล็กๆ เขาจะเห็นเราได้ที่ไหน เราก็ไปเยี่ยมเขาถึงอำเภอ ถึงตำบล ผมว่าถ้าเพลงเพื่อชีวิตตายแล้ว จะไม่มีอย่างนี้ จะไม่มีเสียงตอบรับขนาดนี้ จะน้อยหรือมากนั่นอีกเรื่องหนึ่ง สุรชัยกล่าว และนอกจากจะยืนยันด้วยแฟนเพลงแล้ว เขายังให้ความเห็นเพิ่มเติมถึงอีกสาเหตุหนึ่ง ซึ่งอาจทำให้ใครเกิดความรู้สึกว่าจุดจบของเพลงเพื่อชีวิตได้มาถึงแล้ว มันอาจเป็นมุมมอง เป็นเรื่องปรากฏการณ์ต่อสังคม ปัจจุบันนี้ผมคิดว่ากระแสเพลงที่ขาย ผมไม่อยากเรียกเพลงป๊อปนะ กระแสเพลงที่ขายจากค่ายใหญ่ๆ ที่สร้างขึ้นมา สร้างดาราขึ้นมา สร้างดนตรีขึ้นมา โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บริษัท และมีการกำหนดเรื่องราว เหมือนบริษัททำหนัง คิดจะทำคอนเซปต์อย่างไรให้มันขายดี เอาคอนเซปต์ออกมาจากลิ้นชัก แล้วให้นักแต่งเพลงแต่ง เป็นอุตสาหกรรม คนที่เป็นศิลปินแท้ๆ อยากจะเกิดในวงการ ผมว่าเขามีชีวิตอยู่ที่น่าอิจฉา ถึงแม้บริษัทใหญ่จะไม่ขานรับ หรือจะไม่มีการโปรโมตตัวเขาเอง เขาจะเป็นใต้ดินหรืออะไรก็ดี ศิลปินเหล่านั้นกลับเป็นศิลปินที่น่าสนใจมาก ที่เขาเรียกว่าอินดี้มั่งอะไรมั่ง คือพวกนี้ยังไงกูก็จะเกิด ยังไงกูก็มา แล้วมันก็มา กระแสของบริษัทใหญ่ก็คือ ทีวี วิทยุ เขาจองหมด แล้วใครจะไปเกิดได้ เพลงเพื่อชีวิตตายแล้ว คือความหมายเหล่านั้น คือไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดในหน้าปัดวิทยุหรือทีวี ด้วยสถานการณ์บ้านเมือง ขณะที่สุรชัยกำลังพูดอยู่ ยังไม่มีใครรู้ว่าในคืนนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญ โมงยามที่คุยกัน จึงยังมีอำนาจเดิมเป็นเป้าหมายให้กล่าวถึง และในการเคลื่อนไหวขับไล่ระบอบนั้น สุรชัยเป็นอีกหนึ่งแรงที่ขึ้นไปใช้ดนตรีบรรเลงแทนตะโกนขับไล่ แบบเดียวกับที่เคยทำเมื่อครั้งเพิ่งจับกีตาร์มาได้ไม่กี่ปี หัวใจก็พองโตเวลาไปเล่นที่ม็อบ บางทีก็หลงลืมตัวเองไปว่าเหนือกว่าทักษิณอะไรแบบนี้ ที่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตอนอยู่ในม็อบ อยู่บนเวทีจะคิดว่าใหญ่กว่าทักษิณ แต่พออยู่บ้านคนเดียว นี่กูเล็กกว่าแน่ๆ เลยเหมือนได้สู้กับยักษ์ มันเป็นระบบน่ากลัวเหมือนกัน สุรชัยกล่าวและยิ้ม ก่อนลดระดับน้ำเสียงเป็นจริงจังในประโยคหลัง เมื่อคนที่เคยเล่นดนตรีกลางดงปืนและลูกระเบิด จนถึงหยิบปืนขึ้นกราดกลางสมรภูมิ กล่าวว่าน่ากลัว ย่อมหมายความตามที่พูดจริงจัง แต่ในขณะที่ชนชั้นปกครองเป็นแบบนั้น เพลงเพื่อชีวิตในปัจจุบันกลับไม่เข้มแข็งตามสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังล่อแหลม เหมือนกับเพลงเพื่อชีวิตเคยเกิดขึ้นในอดีต ในยุคผมคือเหตุการณ์บ้านเมือง สถานการณ์ แต่ยุคต่อมาคือธุรกิจ พอยุคคาราบาวเป็นยุคธุรกิจแล้ว แข่งขันกันเรื่องธุรกิจ มีการคิดค้นมุมที่จะขาย พ้นยุคนี้ไปพักหนึ่ง ก็กลายเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต สุรชัยกล่าวถึงปัจจุบัน แนวเพลงเพื่อชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกขั้น ถูกเหมารวมกับเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเคยถูกใช้ต่อต้านความไม่ชอบธรรมเหมือนกัน หรือถ้าจะบอกว่าเพลงลูกทุ่งคือหลักแหล่งเริ่มต้นของเพลงสะท้อนสังคม หรือเพลงเพื่อชีวิต ก็คงไม่ผิดเพี้ยนนัก อันนี้ผมไม่ได้ตกใจอะไร เพราะว่ามันเป็นการพัฒนาของสังคม ผมไม่ได้มองว่าเสีย ไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตไม่มี มันกลายเป็นเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิต เพราะคนแต่งเพลงมันก็เป็นคนแต่งเพลงเพื่อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสลาคุณวุฒิ วสุห้าวหาญ รากเหง้ามาจากเพลงเพื่อชีวิต เป็นคนที่ศรัทธาในบทเพลงเพื่อชีวิตมาก่อน แต่เมื่อเขาเป็นนักเขียนเพลงในปัจจุบัน เขียนเพลงให้ต่ายอรทัยร้อง ให้สิริพรอำไพพงษ์ร้อง ก็ต้องแต่งผสมผสาน คือลูกทุ่งเพื่อชีวิต ก็ต้องแต่งผสมกัน คือลูกทุ่งเพื่อชีวิต ต้องขอบคุณคำนี้ด้วยซ้ำไป เพราะมันทำให้เพลงเพื่อชีวิตยังไม่ตาย เพลงเพื่อชีวิตคงมีวันพรุ่งนี้อยู่ต่อไป ยืนยันอีกครั้งแก่แฟนเพลง ด้วยพระเจ้าหัวฟู อาจารย์ใหญ่ ตำนาน หรืออะไรก็ตามแต่ที่ผู้คนจะต่อท้ายให้กับสุรชัยจันทิมาธร หรือหงาคาราวาน แต่ความจริง สุรชัยพอใจกับตำแหน่งไหนกันแน่ เพราะในสังคมซึ่งนิยมสถานะ สุรชัยเป็นได้ทั้งนักเขียน นักดนตรี นักร้อง กวี คนเขียนเพลง ผู้นำบทเพลงเพื่อชีวิต ศิลปิน และอื่นๆอีกมากมาย ผมว่าตอนต้นผมร้องไม่ค่อยดีหรอกนะ แต่ตอนหลังมีประสบการณ์ก็จัดเจนขึ้น เสียงผมเปลี่ยนไปเยอะ ช่วงระยะหนึ่งผมร้องไม่ค่อยเป็นเรื่อง อารมณ์ก็ไม่มี แข็งๆ เพราะผมถือว่าผมเป็นนักเขียนที่มาแต่งเพลงร้องเพลง ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นนักร้อง สุรชัยกล่าวถึงตำแหน่งนักร้องของเขา ซึ่งตั้งใจทิ้งไปตั้งแต่จบมัธยม ส่วนสถานะอื่นทั้งหลายตามกันมาหลังจากนั้น ผมเป็นนักเขียนมากกว่า เพราะเริ่มต้นคาราวานก็เริ่มต้นในฐานะนักเขียน เราสะท้อนเนื้อหาที่เราเขียนขึ้นมาเท่านั้นเอง มันมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เนื้อหา ถ้าไม่ใช่เขียนเพลง ผมก็ไม่ร้องเพลงให้คนอื่นร้อง มันก็ไม่เหมือนใจผม ผมเป็นนักเคลื่อนไหว เป็นคนเขียนเพลงต่อสังคม อยากให้ผมอยู่ทางนั้น ผมไม่อยากจะเป็นนักร้อง เป็นนักแสดง ตอนหลังก็เป็นไปนิดหน่อย ผมนำเสนอความคิดออกมามากกว่า ผมอยากทำงานแบบนี้ไปกับสังคม โดยทั่วไป นักเขียนเพลงจะอยู่อีกมุมหนึ่ง มุมอับๆ มืดๆ บางทีเพลงดัง ก็ไม่รู้ว่าใครเขียน ผมอยากให้สังคมรู้ว่าใครคือนักเขียนเพลง ทุกวันนี้เขาจึงขับขานเพลงเพื่อชีวิตอยู่ตลอดไป ไม่ว่าใครจะมาชูมือซ้ายหรือขวา ตบัดสัตย์เพื่อชาติ บกพร่องโดยสุจริต หรือขับรถถังมาวิ่งบนราชดำเนินอีกกี่กองพัน บทเพลงยังคงเป็นบทเพลง ศิลปะก่อเกิดเพื่อการใด ยังไม่ควรตั้งข้อสังเกต เท่ากับไม่ควรปล่อยให้ดับสูญไปตามความหยาบกระด้างที่กำลังถาโถมสู่สังคม ทุกฟากของอุดมการณ์มีส่วนอย่างยิ่งในการผลักดันอนาคต ที่ไม่ใช่แค่พรุ่งนี้หรือมะรืน หรือสำคัญเฉพาะคนรุ่นใดรุ่นหนึ่ง ทุกยุคทุกสมัยอยากให้เขามีเพลงของเขาเอง เป็นความรู้สึกของผมมาตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้ว ผมเริ่มต้นเพลงที่เขาเรียกว่าเพลงเพื่อชีวิต เพราะยุคของเราเอง อยากจะตะโกนออกมา อยากจะร้องเพลงให้คนได้ยิน อยากได้ยินเสียงของคนรุ่นเรา แต่ก็ไม่มีใครทำในช่วงนั้น และเมื่อได้ทำเองแล้วรู้สึกสะใจ ยุคไหนหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ เขามีบทเพลงของเขาเอง ไม่เฉพาะในเมือง ในหมู่บ้าน ทุกชนชาติ ผมว่าให้เขามีบทเพลงของเขาเอง งานศิลปะก็จะงอกงาม ผมอยากให้มีอย่างนี้นานแล้ว เด็กอยากทำอะไรไม่ต้องปิดกั้น จะเป็นเพลงดีเลวแค่ไหนค่อยมาวัดกัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านหรือฮิปฮอปในเมือง กรุณามาเกิดถ้าอยากเกิด มาเกิดเลย สุรชัยกล่าวด้วยยิ้มเดิมตั้งแต่แรกพบกัน คงอีกนานกว่าใครจะรู้ ช่วงชีวิตของบทเพลงเพื่อชีวิตจะยืนยาวถึงเมื่อไหร่ เพียงคะเนกันจากคำตอบของต้นขบวน เชื่อว่าตรงปลายแถวของกองเกวียนคงยังอยู่อีกไกล แล้วถ้าลองหลับตาด้วยก็จะเห็นแปลงดอกไม้เรียงกันไปเป็นแนว